นี่เราก็ตีไปนี่นะคะขอเยอะหน่อยเพราะว่าชอบนะคะชอบของโปรดนะคะของโปรดเป็นแบบนี้ฮะนี่นะคะ สวัสดีค่ะก่อนที่จะไปรับชมนะคะคลิปของแอนนานะคะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งติดตามนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านๆสไตล์แอนนานะคะวันนี้พี่แอนนาก็จะมาทำเสนอข้าวคลุกกะปิกันนะคะส่วนประกอบของข้าวคลุกกะปิมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพี่แอนนาจะแนะนำนะคะส่วนแรกเลยนะคะเราก็ต้องเตรียมนะคะมีข้าวนะคะนี่ค่ะข้าวนะคะข้าวประมาณ1ถ้วยตวงนะคะหรือ ประมาณ 9-10 ออนซ์นะคะจากข้าวนะคะแล้วก็กะปิประมาณ1ช้อนชานะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นมะม่วงดิบนะคะมะม่วงดิบฮะออกเปรี้ยวนะคะจะดีนี่นะคะม่วงดิบฮะนี่นะคะหาได้ตามท้องตลาดตามฤดูกาลนะคะในอเมริกานี่ก็จะเป็นแบบว่าตามฤดูกาลนะคะถึงจะมีนะคะบางทีก็ไม่มีนะคะในตลาดนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องปลูกเฉพาะนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็อาจจะมาจากฟลอริดาหรือเป็นแบบเม็กซิโกนะคะอันนี้มะม่วงเนี่ยนะคะมะม่วงเขาเรียกมาราธอนนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมีตัวนี้นะคะหอมแดงนะคะปอกนะคะไว้ซอยสำหรับเป็นเครื่องเคียงแล้วก็แตงกวานะคะแตงกวาหั่นสไลด์สไลด์แล้วก็จะทำให้สวยงามหน่อยแล้วก็อาจจะทำผิวให้เป็นสวยๆหน่อยนะคะแล้วก็เป็นต้นหอมนะคะขาดไม่ได้ก็คือต้นหอมแล้วก็ผักชีโรยหน้านะคะยาวนะพอดีเตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้สะดวกในการทำแล้วก็จะเป็นพริกนะคะเผ็ดมากเผ็ดน้อยนี่ตามใจเลยนะคะตามใจชอบเลยเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะน่าจะมีกุ้งแห้งนะคะนี่กุ้งแห้งอย่างดีจากเมืองไทยนะคะอร่อยมากนี่ฮะตัวใหญ่ๆตัวโตๆหอมนะคะหอมนะคะ แล้วก็ต่อไปก็น่าจะเป็น กุนเชียงคุณจะใช้กุนเชียงหมูหรือไก่แล้วแต่เลยนะคะที่ชอบอันนี้นะคะอันนี้เราทอดมาแล้วเพื่อย่นระยะเวลาในการทำนะคะต่อไปก็น่าจะเป็นหมูหวานนะคะหมูหวานตัวนี้หมูหวานเดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นไข่นะคะเป็นไข่1ฟองสำหรับ1ที่นะคะเดี๋ยวเราจะไปเจียวกันนะคะแล้วเดี๋ยวดูกันนะคะว่าเราจะเริ่มต้นด้วยอะไรบ้างนะคะโอเคค่ะค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มเจียวไข่ก่อนนะคะเดี๋ยวขอเปิดเครื่องดูดควันก่อนนะคะโอเค เราเปิดเครื่องดูดควันเสร็จนะคะเราก็จะมาเปิดไฟนะคะนี่ค่ะตัวนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะอันนี้ขอใช้น้ำมันที่บ้านแล้วกันน้ำมันมะกอกนะคะเราไม่ต้องใช้น้ำมันมากนะคะมันพอประมาณก็พอนะคะไม่ต้องเยอะนะคะเพราะว่าเราช่วงไดเอทนะคะไดเอทเราก็ทาให้มันเกลี่ยกระทะนะคะเกลี่ยกระทะให้มันไม่ต้องเยอะนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ไข่ที่เราเตรียมไว้1ฟองนะคะนี่ฮะเตรียมไว้1ฟองนะคะเราก็ ตอกนะคะตอกข้างกระทะเลยนะคะตอกข้างกระทะเลยนี่นะคะ1ฟองนะคะแล้วก็ตีตีตีนะคะตีตีอันนี้นะคะ ก็ตีมันลงไปนะคะแล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะคะให้มันมีรสชาตินะคะเติมลงไปจึ๊บจึ๊บนี่ฮะหน่อยหนึ่งพอให้มันพอปลาแรมปลาแรมพอนะคะนี่ แล้วก็ตีไป โอเคแล้วก็รอกระทะนะคะรอเตาร้อนนะคะรอเตาร้อนรอแป๊บนึงนะคะ ในระหว่างรอเราก็ตีไข่รอไปด้วยนะคะให้มันน่ารับประทาน เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ ให้กระทะร้อนนิดหนึ่งนะคะเราก็จะได้เอาไข่ลงไปใส่ในกระทะนะคะก็เป็นแบบทอดบางๆนะคะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราเช็คดูนะคะว่ากระทะร้อนหรือยังนะคะระหว่างนี้นะคะตอกไข่ก่อนนะคะถ้าจะเริ่มร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวคุณรอหน่อยที่เราเจียวไข่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเราเอาข้าวคลุกกะปิที่เราคลุกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเอามาผัดให้มันสุกอีกทีนะคะเพื่อสุขภาพนะคะก็ทำให้มันสุกนะคะ แต่ว่าบางคนชอบทานก็เป็นแบบคลุกกะปิแล้วก็ดิบเลยก็อบเว็บนิดนึงก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่คนจะชอบนะคะแล้วแต่ชอบนะคะอันนี้แล้วแต่เลยนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะเริ่มน้ำมันมันจะเริ่มร้อนนะคะกระทะเริ่มร้อนนะคะเราก็เอาไข่ลงไปนี่ฮะ ลงไปฮะบางๆค่ะบางๆนี่ฮะคุณแล้วก็เกลี่ยให้มันบางๆนี่ค่ะ โอเคนะคะแล้วก็เกลี่ยให้มันเท่ากันให้เวลาเราจะไปหั่นจะได้เป็นชิ้นเป็นรูปทรงเลยนะคะก็นี่ฮะนี่ค่ะก็จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะนี่เราก็ค่อยๆทำไป ค่อยๆนะคะรอแป๊บหนึ่งนะคะรอแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะมันก็จะเริ่มเป็นแล้วเราใช้กระทะอย่างนี้ด้วยนะคะมันก็จะทอดง่ายนะคะจะทอดง่ายเดี๋ยวสักครู่หนึ่งค่ะ ให้มันเหลืองก็พอนะคะเดี๋ยวยังไม่เหลืองค่ะยังไม่เหลืองรอแป๊บหนึ่งค่ะให้มันเหลืองบางๆอย่างนี้ถ้าเวลาเราไปหั่นใส่ข้าวแล้วมันจะดูสวยขึ้นนะคะสวยงามสวยงามนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเริ่มแล้วค่ะเริ่มจะเหลืองๆหน่อยๆแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็กลับนะคะเดี๋ยวเราก็กลับ นี่ค่ะจะให้กลับให้ดูนะคะฟึบฟึบมานี่ค่ะน่าทานเลยนะคะนี่ค่ะก็เหลืองๆกำลังดีเลยนะคะนี่แล้วก็น้ำมันน้อยๆนะคะเพื่อสุขภาพนะคะโอเคนะคะอันนี้ไข่เรียบร้อยแล้วนะคะไข่ทอดเรียบร้อยแล้วเราก็พักไว้นะคะพักใส่จานไว้ค่ะ โอเค เราก็มาพักใส่จานเอาไว้ก่อนนะคะอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาพักใส่จานไว้แล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะเดี๋ยวเราพักอันนี้ไข่ใส่จานแล้วเดี๋ยวเราไปหั่นนะคะอันนี้ไว้อย่างนี้ก่อนนะคะไม่เป็นไรอย่างนี้ได้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปหั่นต่อไปนะคะเราก็เอาน้ำมันใส่นะคะเล็กน้อยนะคะน้ำมันใส่นิดหน่อยก็พออันนี้ไม่ต้องกันนะคะมีน้ำมันติดกระทะอยู่แล้วนะคะเราไม่จำเป็นเราก็ข้าวคลุกกะปิที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะคะที่เราเตรียมไว้คลุกเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราก็เอาลงไปคลุกเคล้าหน่อยนะคะคลุกเคล้าใช้น้ำมันที่น้อยนิดนะคะจากที่ว่าเราทอดไข่เนี่ยแหละค่ะเราก็เอาข้าวลงไปนะคะผัดให้มัน มีความร้อนนะคะขึ้นมาแล้วก็ทำให้ปลอดภัยด้วยนะคะบางคนก็อาจจะไม่ชอบผัดก็ไม่เป็นไรนะคะก็คลุกกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ข้าวประมาณ1ถ้วยตวงนะคะแล้วก็ กะปิประมาณ ครึ่งช้อนชาละลายน้ำนิดหน่อยนะคะเพื่อจะให้มันผสมคลุกเคล้าเข้าด้วยกันได้ง่ายนะคะคุณนะคะนี่นะคะค่ะมันนี่จะเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะเริ่มมีกลิ่นหอมละเดี๋ยวอีกนิดนึงนะคะอีกนิดนึงเราให้มันร้อนหน่อยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวให้มันร้อนนิดนึง ให้มันข้าวมันดีดตัวนิดนึงนะคะให้มันมีความร้อนค่ะนี่ฮะเราก็ดูนะคะตัวไหนที่มันคลุกเคล้าไม่เข้ากันนะคะเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากันอีกนิดนึงนะคะกะปิมันจะได้ทั่วถึงนะคะมันจะได้ไม่เค็มเฉพาะที่นะคะเวลาเราคลุกไป อันนี้เริ่มหอมแล้วนะคะเริ่มหอมแล้วก็ข้าวเริ่มดีดตัวแล้วนะคะอันนี้ใช้ได้แล้วค่ะข้าวเริ่มดีดตัวก็จะสวยอย่างนี้นะคะโอเคนะคะเป็นอันว่าข้าวคลุกกะปินะคะเสร็จเรียบร้อยเราก็ปิดไฟก่อนนะคะปิดไฟก่อนแล้วเราก็อยากจะทำเป็นรูปทรงที่สวยงามนะคะเราก็ใส่ถ้วยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวนะคะเรามาใส่ถ้วยนะคะแล้วก็เราอัดให้มันเป็นทรงที่มันสวยนะคะนี่นะคะใส่ตรงนี้นะคะ โอเคค่ะนี่ค่ะ เห็นกันไหมเอ่ยเดี๋ยวนะคะพี่นาไม่ถนัดเลยนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าเนาะจะได้เห็นกันโอเคฮะนี่นะ เราใช้ได้สองเด้งเลยนะคะคือน้ำมันนิดหน่อยพอคือตาม step เลยก็คือเราไม่ต้องใช้น้ำมันเยอะนี่ค่ะพอเราผัดข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะมันก็จะมีควันหอมกลุ่นอย่างนี้เราก็อัดให้มันสวยนะคะเนี่ยฮะ อัดข้าวให้มันสวยแล้วเดี๋ยวเราไปคว่ำในชามที่ว่าเราอยากจะแต่งนะคะอันนี้ก็จะได้ข้าวคลุกกะปิผัดนะคะแล้วก็ไข่เจียวที่เราเจียวเมื่อกี้นี้นะคะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันนะคะตามพี่นามาค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาจัดจานกันนะคะจัดจานกันฮะเดี๋ยวเราพัก ของพวกนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาขูดมะม่วงแป๊บหนึ่งนะคะขูดมะม่วงแป๊บหนึ่งกับซอยหอมแล้วก็ซอยแตงกวานะคะซอยหอมนะคะเพื่อจะแต่งจานนะคะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะขอเวลาพี่นาแป๊บหนึ่งนะคะเสร็จแล้วเราก็มาปอกมะม่วงก่อนนะคะปอกนะคะปอกมะม่วงอันนี้เดี๋ยวเอาจานไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ หลบไปก่อนจ้ะ ก็ปอกมะม่วง สำคัญนะคะตรงมะม่วงนี่สำคัญมากเพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบของข้าวคลุกกะปินะคะใครที่ชอบทานข้าวคลุกกะปินะคะพี่นาแนะนำนะคะมีมะม่วงขูดนะคะมันจะถึงรสของข้าวคลุกกะปินะคะถ้าไม่มีมะม่วงก็ใช้มะนาวก็ได้นะคะมะนาวบีบก็ได้แต่ว่าคนที่ชอบส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งไอ้ข้าวคลุกกะปิเนี่ยหรือเราจะทานเนี่ยเราก็จะนึกถึงมะม่วงสดไปก่อนเนาะเราก็มาขูดกันนะคะขูดเราใช้ขูดนะคะหรือสับแล้วแต่ชอบนะคะก็มาขูดค่ะขูดเป็นฝอยๆค่ะนี่ค่ะอันนี้กำลังดีเลยนะคะโอ้โหแบบมันดิบกำลังดีนี่ค่ะ ค่ะเราก็ใช้พอประมาณแต่ว่าถ้าคุณชอบเยอะก็ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยนะคะใส่ไปเลยเยอะๆเลยนี่ชอบนะคะนี่ชอบเป็นการส่วนตัวเนี่ยเปรี้ยวปากเลยค่ะ ขูดไปน้ำลายไหลไปเลยนะคะโอเคเสร็จแล้วแตงกวานะคะแตงกวาเราก็มาหั่นสไลด์สไลด์นะคะสไลด์สไลด์ถ้าคุณจะทำสวยก็ทำหยักๆแต่ว่าเราอาศัยความรวดเร็วนะคะถ้าเกิดเราหิวเนี่ยก็ใส่ลงไปเลยค่ะแตงกวานะคะมากน้อยตามใจชอบนะคะผักนะคะ ต่อด้วยหอมนะคะหอมแล้วก็ใช้สักครึ่งหัวก็พอนะหั่นนะคะแล้วก็หั่นตามยาวมันนะคะหั่นตามรูปทรงมันจะออกมาสวยงามฮะนี่ฮะเราหั่นอย่างนี้นะคะนี่นะคะหอมก็ดีฮะหอมนี่ค่ะก็ใส่ไปนะคะหอมแดงนะคะบ้านเราใช้ได้ทั้งหลายอย่างนะยำก็ได้นะต้มยำก็ได้อะไรก็ได้นะหอมได้ใช้ได้หลายชนิดนี้ก็แบบหลายอย่างนะคะนี่ได้มาแล้วเสร็จแล้วก็ขอนิดนึงนะคะขอเป็นต้นหอมนะคะเพราะว่าหอมกับผักชีอันนี้ขอหั่นผักชีก่อน ผักชีแล้วก็ประมาณเล็กน้อยก็พอให้ไม่ต้องเยอะนะคะไปสำหรับแต่งหน้าให้มันดูแบบว่ากิ๊บสวยสวยกิ๊บเก๋นะคะเสร็จแล้วต้นหอมนะคะนี้ล้างแล้วนะคะเราก็ตัดนะคะตัดแล้วก็สไลด์สไลด์แบบนี้นะคะนี่ฮะสไลด์เป็นแบบนี้ฮะนี่ค่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตเต็มเขียงนะคะเต็มเขียงนี่ค่ะขออนุญาตก็หั่นตามใจชอบที่ชอบรับประทานเลยนะคะนี่มากน้อยนี่แล้วแต่นะคะคนชอบผักมากก็ใส่มากชอบผักน้อยก็ใส่น้อยตามที่คุณต้องการนะคะ โอเคเป็นนั้นว่าเสร็จการเตรียมนะคะเตรียมที่จะจัดจานเราก็มาจับข้าวฮะจับข้าวให้มันแน่นๆเพื่อจะดูออกมาสวยนะคะแล้วก็หาจานที่สวยงามนะคะมานี่ฮะก็จานมา เสร็จแล้วเราก็จานครอบเลยค่ะ ฮะครอบนะคะแล้วก็คว่ำลงไปค่ะนะมันก็จะเป็นรูปทรงตามที่เราอย่างนี้ฮะสวยนะคะเดี๋ยวเราเลื่อนหน่อยให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยให้มันเป็นมือโปรนะคะมือโปรหน่อยนะคะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเริ่มด้วยถั่วกันก็ได้นะคะนี่ถั่วนะคะถั่วนะคะแล้วก็จะเป็น กุ้งแห้งนะคะแล้วแต่นะคะอันนี้จะเอาไปทอดก็ได้นะคะแต่ว่าจะทานแบบนี้เลยก็ได้แล้วก็ที่บอกก็คือ แตงกวาก่อนนะคะแตงกวาเดี๋ยวเราจะมีพริกนะคะพริกซอยอีกนะคะนี่แตงกวานะคะแตงกวาใส่ลงไปเลยนะคะแตงกวาใส่นะคะเราก็สลับอาจจะสลับด้วย หอมแดงนะคะมันจะได้สวยนะคะให้สีมันตัดกันนี่ค่ะให้เพื่อเป็นเพิ่ม texture ความสวยงามคืออาหารไทยเนี่ยมันต้องได้ทั้งรูปร่างหน้าตาแล้วก็ความอร่อยนะคะความอร่อยมันต้องไปคู่กันนี่นะคะขอเยอะหน่อยเพราะว่าชอบนะคะชอบของโปรดนะคะของโปรดนี่ค่ะมันจะเป็น healthy มากเลยนะคะอันนี้นะคะก็เป็นอย่างนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ไข่นะคะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะโอ้โหแบบเริ่มอลังแล้วนะคะเริ่มอลังแล้วตอนนี้เราก็มาใส่พริกหน่อยนะคะพริกเราขอสัก3เม็ดก็พอนะเพราะว่ามันจะเยอะไปเนาะขอสัก3เม็ดน่าจะพอแล้วก็หั่นแต่ถ้าคนชอบเผ็ดนี่ 5-6 เม็ดไปเลยนะคะบางคนชอบเผ็ดมากๆนะนี่ฮะหั่นไปเลยนะคะนี่ จึ๊บไปนะคะแล้วก็ใส่โรยตรงนี้เลยนี่ค่ะให้มันมีความสีสันให้มันออกสีสันหลายๆอย่างนะคะเสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วนะคะคุณก็เอากุนเชียงนะคะลงไปกุนเชียงฮะลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะมีไข่อันนี้เราแบบว่าใส่เต็มที่เลยนะคะกุนเชียงเอาแบบอร่อยๆเลยนะคะนี่ค่ะเต็มที่เลยนะคะแล้วก็หมูหวานนะคะขาดไม่ได้นะคะหมูหวานที่บอกนะคะต้องมีหมูหวานด้วยนะคะนี่ใส่ลงไปเลยค่ะหมูหวานนะคะนี่ค่ะหน้าตาข้าวคลุกกะปินะคะออกมาเริ่มจะสวยงามนะคะตามสไตล์แล้วเสร็จแล้วก็จะเหลือไข่นะคะไข่ นางเอกเรานะคะนางเอกเรามาแล้วนะคะไข่เจียวที่เราเจียวไว้เมื่อกี้นะคะเราก็จับลงมาเลยฮะจับมาง่ายๆนะคะเสร็จแล้วเราก็หั่นครึ่งก่อนนะคะหั่นครึ่งก่อนทบเลยก็ได้นะคะทบเลยจะได้สวยๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอประมาณแล้วแต่นะคะบางที่เขาอาจจะบางๆแต่ว่าวันนี้เราหั่นแบบว่าเราทานเองเนาะเราก็หั่นพอคำอะไรเงี้ยฮะอันนี้แบบว่าพิเศษนะคะธรรมดานี่2ที่น่าจะได้นะคะแต่ว่าวันนี้เราแบบทำแบบพิเศษเลยนะคะอันนี้พี่นาทำแบบพิเศษเลยแล้วก็ใส่ลงไปอันนี้เน้นเครื่องนะคะแล้วก็ใส่วืดลงไปตรงนี้นะคะ นี่ค่ะแบบอลังมากค่ะอลังมากค่ะนี่เห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็เอาพวกต้นหอมผักชีนะคะโรยลงไปหน่อยนี่ค่ะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จนะคะสำหรับข้าวคลุกกะปิของพี่แอนนานะคะหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะนี่นะคะ นี่ค่ะแอนนาทำได้นะคะคุณก็ทำได้เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะลองมาชิมกันก่อนนะคะ โอเคแล้วก็เริ่มด้วยช้อนและส้อมเลยนะคะเริ่มด้วย ช้อนกับส้อม นะเอาอะไรก่อนดีเอาเป็นมะม่วงแล้วกันนะมะม่วงแล้วก็ขอไข่หน่อยนะคะชิมดูนะคะว่าจะเป็นยังไงอ้อขาดไม่ได้น่าจะเป็นพริกนะคะขอเป็นพริกสักชิ้นหนึ่ง มันจะได้ เพิ่ม texture ของมันนะคะนี่ค่ะได้แล้วนะคะอันนี้ก็มาชิมดูนะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะคะนี่ค่ะ นะคะลองสักคำหนึ่งก่อน อร่อยนะคะ รสชาติของกะปินะคะกลมกล่อมแล้วก็หอมกะปิที่ใช้นะคะเป็น กะปิตราไก่คู่นะคะของที่ร้านมีจำหน่ายนะคะถ้าสนใจนะคะไปซื้อได้ที่ร้านนะคะแล้วก็ อันนี้ก็เป็นอันว่า ข้าวคลุกกะปิของพี่นานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็อร่อยนะคะตามที่เราคุยกันนะคะวันนี้เราข้าวคลุกกะปินะคะอันนี้เป็นสูตรพิเศษเลยนะคะของบ้านๆจริงๆนะคะดูนะคะเนี่ยขอดูนิดนึงอันนี้ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นนั้นว่าเสร็จพิธีนะคะสำหรับครัวบ้านๆสไตล์แอนนานะคะแล้วก็ถ้าเกิดพี่แอนนาทำได้นะคะคุณก็ทำได้เช่นกันนะคะแล้วเรากลับมาพบกัน EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปของพี่แอนนานะคะอย่าลืมนะคะกด Subscribe กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะและกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอนนาทำคลิปต่อๆไปให้คุณได้รับชมนะคะขอบคุณค่ะ